วิธีการยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะคะ มาตรการเยียวยา 5,000 บาท แจกให้ 3 เดือนนะคะ ผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะ เปิดแล้วค่ะ 6 ขั้นตอนง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากมาสรุปให้ในคลิปนี้เลยค่ะ แล้วมารอลุ้นรับเงิน 5,000 บาทค่ะ
ก่อนติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ท่านสามารถกดไลค์ได้ที่ Facebook นะคะ tv4thai ค่ะ จะได้ข้อมูลข่าวสารดีๆ เช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tv4thai กับปุ้ยเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้มีข่าวสารสาระความรู้ดีๆให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะ ที่ลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันค่ะ แล้วไม่ผ่านสิทธิ์ตรงนี้นะคะ ท่านสามารถยื่นขอทบทวนได้นะคะ ตรงนี้เพราะเขามีช่วยเหลือพิเศษสำหรับท่านที่ไม่มีสิทธิ์ไม่ผ่านแล้วไม่แน่ใจค่ะว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ผ่านลองยื่นเข้าไปเลยนะคะดิฉันแนะนำปุ้ยแนะนำนะคะ จากกรณีที่กระทรวงการคลังนะคะจะมีการเปิดให้ประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยค่ะที่ลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน แต่ที่บอกนะคะคือไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองรอบแรก สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ในวันนี้เลยนะคะ 20 เมษายนนะคะ ตอนนี้ปุ่มกดขอทบทวนสิทธิ์มีเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาอย่างที่ดิฉันบอกนะคะ ด้วย 20 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ วันนี้เขาได้มีการเปิดเผยนะคะ วิธีการยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ โดยตรงนี้ให้ประชาชนช่วยเหลือประชาชน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนค่ะ โดยจะมีปุ่มนะคะ เพิ่มขึ้นมาว่ายื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ ซึ่งจะต้องให้ผู้มีสถานะที่ไม่ได้รับสิทธิ์แล้วเท่านั้น ท่านสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ด้วยนะคะ โดยขั้นตอนมีดังต่อไปนี้ ขั้นตอนแรกนะคะ ท่านต้องเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ www เราไม่ทิ้งกัน .com ค่ะ ถ้าไม่แน่ใจสะกดยังไงนะคะ ดูหน้าปกคลิปดิฉันได้เลยนะคะ สะกดตามนี้เลยนะคะ อย่าสะกดไปอย่างอื่นนะคะ ไม่งั้นท่านอาจจะเจอเว็บปลอมได้ค่ะ ก็คือกดสะกด www เราไม่ทิ้งกัน .com เหมือนหน้าปกดิฉันนะคะ เมื่อท่านเข้าไปแล้วนะคะ ให้ท่านเลือกที่เมนูนะคะ ยื่นทบทวนสิทธิ์ค่ะ เฉพาะผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์และต้องการนะคะ ยื่นทบทวนสิทธิ์เท่านั้นค่ะ จากนั้นนะคะ ท่านก็ข้อต่อไปข้อ 2 ก็คือกรอกรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือคลิกยื่นทบทวนเสร็จ ตามด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เตรียมให้พร้อมนะคะ ใส่หมายเลขบัตรให้ถูกต้องนะคะ ดู number ดูหมายเลขดีๆนะคะ ถ้าไม่ถูกผิดพลาดหมายเลขเดียวเนี่ยทำให้ท่านพลาดสิทธิ์ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านใช้ลงทะเบียนตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ให้ใส่หมายเลขนั้นไปตามด้วยนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ อ่านรายละเอียดนะคะ และเงื่อนไขให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ เลือกยอมรับและคลิกยืนยันดำเนินการต่อค่ะ เมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือข้อ 3 ข้อที่ 4 มาดูกันเลยค่ะ เลือกยืนยันว่าได้รับผลกระทบจากโควิด-19 และพร้อมให้เจ้าหน้าที่นะคะทำการตรวจสอบค่ะ ท่านให้กรอกข้อมูลรายละเอียดนะคะ จากนั้นคลิกเลือกค่ะ เพราะว่าตรงนี้ข้อมูลรายละเอียดก็คือ เขาก็จะให้ท่านกรอกบ้านเลขที่นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ข้อมูลรายละเอียดทุกอย่างกรอกให้ละเอียดบ้านเลขที่หมู่บ้านทำไมท่านถึงได้รับผลกระทบตรงนี้ แล้วพอคลิกไปคือเติมให้หมดทุกอย่างนะคะ อย่าเว้นช่องนะคะ ถ้าเขาให้เติมค่ะ แล้วท่านก็ยืนยันค่ะ และดำเนินการต่อนะคะ มาดูข้อที่ 5 ค่ะ หลังจากยืนยันแล้ว หลังจากยืนยันทำรายการให้คลิกคำว่ายืนยันนะคะ นี่คือข้อที่ 5 นะคะ สำหรับกรณีลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ให้ท่านใส่รหัส OTP OTP คืออะไรก็คือรหัส SMS ค่ะ เป็นตัวเลขค่ะ หลังจากลงทะเบียนแล้วนะคะ เขาจะส่งรหัสไปให้ท่านค่ะ สำหรับกรณีลงด้วยโทรศัพท์บ้าน ใส่เบอร์บ้านและรหัสไปรษณีย์ที่ลงทะเบียนไว้นะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าท่านเป็นแบบไหนค่ะ จากนั้นนะคะ ยืนยันทำรายการอย่างที่ดิฉันบอกนะคะ ให้ยืนยันให้เรียบร้อย แล้วก็เขาจะให้เวลากรอก SMS เนี่ยก็ประมาณ 288 วินาที ก็มีเวลาเยอะอยู่นะคะ ท่านต้องดูเลขให้ถูกต้องให้ถูกนะคะ แล้วก็กด ใส่หมายเลขเข้าไปให้เรียบร้อยตรงนี้ค่ะ ข้อสุดท้ายข้อ 6 นะคะ ก็คือทำรายการเสร็จสิ้นหน้าจอจะแสดงผลยื่นทบทวนสิทธิ์สำหรับนะคะ ที่ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ยื่นสำเร็จ แล้วก็โปรดเตรียมหลักฐานนะคะ การประกอบอาชีพของท่านให้พร้อมค่ะ ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ติดต่อเพื่อตรวจสอบอาชีพของท่านค่ะ เมื่อท่านยื่นเรียบร้อยก็จะเป็นเครื่องหมายเช็คถูกสีฟ้าเนี่ยค่ะ แล้วก็ยื่นทบทวนสิทธิ์สำเร็จ เขาก็จะมีบอกอย่างนี้นะคะ โปรดเตรียมหลักฐานการประกอบอาชีพของท่านให้พร้อม ในกรณีเจ้าหน้าที่ติดต่อเพื่อตรวจสอบอาชีพของท่านค่ะ แล้วก็จะมีวันที่ท่านทำรายการตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ตกลง คลิกคำว่าตกลงเลยนะคะ ตรงนี้เมื่อท่านทำเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดท่านสามารถกลับเข้าไปเช็คสถานะของท่านนะคะ สถานะของท่านก็จะขึ้นใหม่นะคะว่าหลังจากที่ท่านยื่นทบทวนสิทธิ์วันแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ สถานะของท่านก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นว่ายื่นทบทวนอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็คือรายละเอียดก็คือเขาเริ่มที่บอกนะคะ ก็คือตรงนี้ที่ฉันสอนทั้งหมด 6 ขั้นตอนหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นเมื่อเริ่มให้เปิดประชาชนยื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ยลำดับสุดท้ายของการลงทะเบียนก็ที่บอก 6 ขั้นตอนนะคะ ท่านสามารถคลิกเข้าไปเมื่อเรียบร้อยแล้ว ท่านกลับไปที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะคะ แล้วท่านก็คลิกคำว่าตรวจสอบสถานะค่ะ ท่านจะเข้าไปเช็คว่าตนเองนั้นลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์หรือไม่เพื่อความแน่ใจนะคะ เข้าไปที่ตรวจสอบสถานะก่อนนะคะ แล้วก็หากลงทะเบียนสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ตรงนี้ก็คือถ้าท่านเข้าไปตรวจสอบสถานะปุ๊บเขาก็จะให้ท่านกรอกหมายเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรเหมือนเดิมนะคะ ใส่หมายเลขให้ถูกต้องเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าถ้าท่านใส่หมายเลขไม่ถูกต้องเนี่ยมันอาจจะไม่ขึ้นข้อมูลตรงนี้นะคะ ถ้าท่านใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เสร็จสิ้นเนี่ยสถานะจะโชว์คำว่าอย่างนี้อย่าลืมนะคะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อทบทวนสิทธิ์ อันนี้ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นถึงขั้นตอนต่อไป หลังจากนี้ก็ให้ท่านรอเจ้าหน้าที่ค่ะ เพื่อที่จะมาตรวจสอบนะคะ อยากให้พี่น้องคนไทยนะคะ เตรียมข้อมูลดีๆนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมท่านถึงได้ ต้องได้รับสิทธิ์ตรงนี้ อาจจะเป็นเพราะบางท่านอาจจะเป็นแบบ ไม่ วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แต่ขึ้นคำว่าลงทะเบียนเกษตรกรอะไรตรงนี้ค่ะ ท่านก็กรอกข้อมูลไปว่าท่านไม่ได้ทำเกษตรกรนะตรงนี้เพื่อที่ ท่านจะได้มีโอกาสรับสิทธิ์เงิน 5,000 บาทตรงนี้ค่ะ เพราะว่าอยากให้คนที่เดือดร้อนจริงๆได้รับเงินตรงนี้ค่ะ เป็นห่วงแล้วก็เข้าใจทุกคนนะคะว่า 5,000 บาทเนี่ยเป็นเงินค่อนข้างเยอะ ท่านสามารถได้เงินตรงนี้ไปช่วยเหลือครอบครัว ช่วยเหลือท่านจุนเจือได้ในเงิน 5,000 บาทนี้ค่ะใครก็ตามนะคะ มีอาชีพไหนก็ตาม แล้วได้อาชีพไม่ตรง เช่นบอกว่าท่านทำงานอยู่ แต่ท่านมีสถานะเป็นนักศึกษาตรงนี้ ท่านก็สามารถยื่นเรื่องเข้าไปได้เลยนะคะ ปุ้ยแนะนำนะคะ ทุกคนนะคะที่ไม่มีสิทธิ์นะคะ เดือดร้อนจริงๆนะคะ แนะนำให้ไปยื่นทบทวนสิทธิ์เลยค่ะ ไม่เสียหายค่ะ ท่านได้ไม่ได้หรือไม่ผ่านติดตรงไหนเนี่ย เขาก็จะได้บอกท่าน แต่ถ้าท่านมีความมั่นใจว่าท่านต้องได้แน่นอน เตรียมเอกสารให้พร้อม เตรียมข้อมูลให้พร้อมค่ะ ถึงแม้เขามาตรวจสอบท่านก็ไม่สนใจ เพราะว่าท่านมีหลักฐานครบถ้วน รับรองว่าท่านจะได้เงินตรงนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องคนไทยทุกคนนะคะ อย่าลืมยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ ไปไหนมาไหนกลับบ้านอย่าลืมล้างมือนะคะ ช่วงนี้โรคโควิดกำลังระบาดเป็นกันทั่วโลกค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังรับชม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆก่อนใครเวลาดิฉันลงคลิปใหม่ๆนะคะ ใครยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วเขียนมาบอกใต้คอมเมนต์ดิฉันหน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้าง ใครได้เงินไม่ได้เงินยังไงนะคะ มาบอกดิฉันให้รับรู้ด้วยนะคะ วันนี้ปุ้ยลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ